เฮ้ยทุกคนไปทำการบ้านบ้านเอากันไหม
ดีเลย งั้นไปกัน
แล้วเธอว่าไงล่ะออกัส
เออ ได้สิ งั้นไปกัน
ไปพวกนายเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยไฟดีปะเนี่ย เฮ้ยผีหลอกผีหลอกผีหลอกช่วยด้วยผีหลอก ผีหลอกช่วยด้วยผีหลอกผีหลอกทุกคนผีหลอกทุกคนผีหลอกทุกคนทุกคนทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอกทุกคนทุกคน
อันนี้เอาไว้ใส่เหรอ
แล้วเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอก
ใช่
อันนี้ต้องเติมนี้ใช่ไหม
เฮ้ยทุกคน ผีหลอกอะทำไงดี
โมไม่เชื่อหรอกกัปตัน นายเพ้อหรือเปล่า
เฮ้ยจริงๆนะเมื่อกี้เราเจอผีในห้องน้ำก็น่ากลัวเลย
นายทำการบ้านเยอะเกินจนสมองเลอะเลือนไปหมดแล้วเนี่ย ใช่ใช่นายทำงานเยอะไปเปล่าเนี่ย
เฮ้ยนั่นผีอะทุกคนไม่เห็นเหรอ เฮ้ยออกไปผีผีผีออกไปออกไปออกไปผีผี
กัปตันเป็นไรอะกัปตันกัปตันดูก่อนไม่เห็นมีอะไรเลยกัปตันดูก่อน
ผีออกไปผี
จะว่าก็ว่าเถอะ ออกัสบ้านเธอไฟดีหรือเปล่าเนี่ยติดติดดับดับๆเนี่ย
ไฟบ้านฉันน่ะดีอยู่แล้ว แต่แม่ฉันบอกไว้ว่า เปิดแล้วห้ามปิด
ฉันว่าไปเปลี่ยนไฟใหม่เถอะกัปตันมันกลัวหมดแล้วเนี่ย
งั้นนายก็ไปซื้อเองสิ เงินนายเยอะนี่ จริงๆ บ้านออกัสก็ไฟดีอยู่ ตัดปัญหาไปเลยนายไปซื้อละกัน
ดีบ้าเลยล่ะ นึกว่าอยู่ในงานเลี้ยงเนี่ย แต่ก็ช่างเถอะ บ้านฉันรวย พ่อฉันขายน้ำมัน
เฮ้ยฉันขอไปด้วยได้ไหมลูกคนขายน้ำมันพอดีว่าฉันกลัว
ได้ไปเลย นี่กัปตัน ไฟบ้านออกัสเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ล่ะ
เหมือนฉันเห็นเป็นหลอดใหญ่นะ
โอเค งั้นเราไปกัน เฮ้ย เดี๋ยวเราดูร้านนี้ดีกว่า เราไปดูข้างในตรงนั้นก่อนไป เฮ้ย หลอดไฟอยู่ไหนเนี่ย กัปตันช่วยเราหาหน่อย
โอเค ลุงครับอันนี้เท่าไหร่ครับ
อ๋อ ถ้าหลอดใหญ่นี่ร้อยหนึ่งครับ
แล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้หลอดเล็กสี่สิบบาทครับ
เออ นี่ตังครับ
เออ อ่ะ ได้แล้วครับ
ครับ กัปตันพวกเรารีบกลับเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำการบ้านไม่เสร็จ โอเค ไป โอ้ย
โอ้ย โอ้โห
เป็นไรไหม ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไร ผู้หญิงคนนั้นหายไปไหนแล้วเนี่ย
เราก็ไม่รู้อ่ะ เรารีบไปหาเถอะปะ สงสัยวันนี้ยังไม่เจอแล้วแหละ เออใช่ พวกเราทำยังไงดีกันบ้านก็ยังไม่เสร็จ เออใช่เหลืออีกตั้งเยอะเลย อุ้ย
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยหยุดก่อนเฮ้ยหยุดก่อน
เฮ้ยหยุดก่อนเดี๋ยวหยุดก่อน
เอามีอะไรเหรอพวกนาย
พอดีว่ากล่องของเธอสลับกับของฉัน
ขอกล่องคืนได้ไหม เธอเราขอของคืนหน่อยนะนะนะขอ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 งคืนหน่อยนะเธอ
เธอแล้วก็คืนหน่อยนะ ขอเธอ อย่างนั้นเราทำการบ้านไม่เสร็จกันแน่
ขอของคืนหน่อยเฮ้ยอะไรเนี่ยคืนหน่อยเฮ้ยเธอ
Run.
นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
เธอเป็นไรเปล่าเนี่ยเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
มีอะไรให้ช่วยไหม เจ็บมากหรือเปล่า
มีแผลตรงไหนไหม
เจ็บเยอะหรือเจ็บน้อย ให้เราช่วยไหม เฮ้ย ผี
เขารีบไปไหนของเขานะ
ช่างเถอะพวกเรากลับบ้านกันเถอะ
ช่วงนี้ฉันเห็นดีนะ
ผีเผลอบ้าอะไรไม่เห็นมีเลยกัปตัน อุ้ย โอ้ย โอ้ยกัปตันนายเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ฉันเจ็บมาทั้งตัวแล้วเนี่ย
บ้าเรารีบลุกกันเถอะ
เป็นอะไรเนี่ยทำไมฉันขยับตัวไม่ค่อยได้เลยเนี่ย เฮ้ยผีผี
เฮ้ยกัปตันนายเป็นไรอะไม่เห็นมีอะไรเลยกัปตัน
ผีหลอกผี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 
กัปตัน
อ้าวมาแล้วเหรอ ได้หรือยังอะหลอดไฟ
นี่ไงหลอดไฟฉันได้มาละแต่ฉันเจอผีด้วยนะ
พวกนายไปทำอะไรมาเนี่ย ตัวเริ่มหมดเลย รีบไปอาบน้ำก่อนเถอะ เดี๋ยวค่อยไปทำการบ้าน
เออได้
นี่นายเราเสร็จแล้วนะ เราก็เสร็จแล้วเหมือนกัน
แล้วก็เสร็จเหมือนกัน โอ้ยแล้วก็เสร็จ
นี่พวกนายไปปูที่นอนที่ห้องนี้นะ
โอเค ไป กัปตันเราปิดไฟก่อนนะ
โอเค
ปิดแล้วนะ
ปิดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีออกไปหรือยังอ่ะ